เวลาประมาณ 21.30 น.นะครับทางตำรวจก็ออกมา อยากจะใช้คำว่าเจรจากับทางผู้ชุมนุมนะฮะเพราะว่า
ครับวันนี้พวกเรา
มีตำรวจใหญ่หลายคนทีเดียวนะฮะ
ราษฎร ได้มาถึงทำเนียบ
ออกมา
ข้อเรียกร้องเรายังเหมือนเดิม
เจรจานะครับ
หนึ่งคือขับไล่รัฐบาลประยุทธ์ สองคือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และก็สามคือปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
เย้
แต่ในวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชา ได้แถลงผ่านทีวีเมื่อทุ่มหนึ่งว่า ขอให้ถอยคนละก้าว ราษฎรที่มาชุมนุมติดต่อกันทุกวันนั้น เรามาชุมนุมตั้งแต่เวลาเย็นจนถึง2 ทุ่มหมดทุกวัน
จะให้นั่งยังไงจะให้หมอบหรือไม่ ต้องให้หมอบ
แต่วันนี้เราจะต้องชุมนุมยาวกว่าเดิม เนื่องจากไม่มีการอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรและมีตำรวจมาตั้งแนวป้องกันพวกเรา
ใช่ ใช่
ดังนั้นถ้าราษฎรจะถอย เรามีเงื่อนไขแค่2ข้อ เราจะถอย1ก้าวเมื่อประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่ง
ถูกต้อง
หมดเวลาถอยแล้ว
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 ส่วนข้อ2นั้น ต้องยุติการดำเนินคดีกับเพื่อนๆของเราและประชาชนทุกคน
ใช
ใช่่
ดังนั้นวันนี้เราจึงมีหนังสือ มาถึงประยุทธ์จันทร์โอชา
รีน
ถึงสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาล วันที่ 21 ตุลาคม 2563 เรื่องขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้ผู้ชุมนุมก็ได้ยื่นหนังสือให้กับทางตัวแทนของรัฐบาลแล้วนะครับกดดันให้พลเอก
เรียนประชาชน
ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
ตามที่ข้าพเจ้าประยุทธ์จันทร์โอชาได้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงบังคับขู่เข็นร่างรัฐธรรมนูญโจร
ดูหน้าตาตำรวจ
ต่อรองผลประโยชน์และตำแหน่งหน้าที่และใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นข้ออ้างเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น
รู้สึกแบบ
เพื่อเป็นการรักษาซึ่งเกียรติยศของตระกูล เกียรติยศของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกียรติยศของประเทศชาติและแสดงถึงความเคารพต่อประชาชน ผู้ถือครองอำนาจอธิปไตยข้าพเจ้า นายประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อันนี้มันออกเหรอ
ไม่หนังสือให้มันลาออก
อ๋อ
มันไม่
ให้มันลาออก ก็เป็นข้อความในหนังสือที่ทาง ผู้ชุมนุมนะครับ ยื่นให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกจากตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเสียงของผู้ชุมนุมก็ตะโกนดังลั่นนะครับประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปนะครับภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยในปี 2563 นะครับว่าทางกลุ่มคณะราษฎรนะครับที่นำโดยนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็นักเคลื่อนไหวภาคประชาชนเนี่ยได้ร่วมกันกดดันให้รัฐบาลลาออกนะครับแล้วก็ได้เดินขบวนมาจนถึงหน้าทำเนียบรัฐบาลและตอนนี้เสียงขับไล่ ออกไปออกไปเนี่ยก็ได้กระหึ่ม
น้องเอ้
หน้า
ย
ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
วันนี้รัฐบาลได้ส่งตัวแทนมารับหนังสือจากพวกเรา
อย่าไปเผานะคะไปให้ประยุทธ์ด้วย
ก็คือรองเลขานายก และก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แอบค่ะ เป็นสื่อด้วยทานไหมคะ
เราไม่มีหนังสืออะไรจะยื่นให้ประยุทธ์จันทร์โอชานอกจากหนังสือลาออก
คุกคามทุกอย่างเลยพวกมึงเนี่ย โอ้ยพวกเขาไม่ค่อยดีดู
ข้างหลังอยากเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับข้างล่างนั่งลงนะครับ ที่สื่อมวลชนนะครับรบกวนนั่งลงนิดนึงนะครับ
โอ้ยนั่งไงแล้วเนี่ยนั่งตักกันอยู่แล้ว โอเคค่ะ โอ้ตอนนี้ 4,000 คนนะคะต้องขอบคุณ
ดังนั้นวันนี้
ส่งแชร์ไปเรื่อยๆนะคะ
เราอยากจะขอคำมั่นจากตัวแทนที่มารับหนังสือว่าหนังสือลาออกนี้จะถึงมือประยุทธ์จันทร์โอชา โดยตรง ขอรับปากแล้วครับพี่น้อง
เราดูนะครับว่าใครเป็นคนใครจะเป็นตัวแทนรับหนังสือนะครับ
เป็นเพื่อน ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยยิ้มด้วยเต็มใจรับเลย
ออกไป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  ประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป ประชาชนมาไล่แล้วประยุทธ์ออกไป
เราถอยมา6 ปีแล้วไม่มีเวลาถอยอีกแล้ว
ประยุทธ์ออกไป ไอ้เหี้ยตู่ออกไป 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 ไอ้เหี้ยตู่ออกไป
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย การต่อสู้ของพวกเรา เรามาโดยสงบและสันติ ซึ่งมันจะใช้เวลา
ที่บอกความหน่อยเหนื่อย แอบดูจังหวะแอบดูจังหวะ แม่งลุกหลายคนลุกด้วย
เราจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องให้พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศได้ออกมากดดันรัฐบาลให้ลาออก ดังนั้นถ้ารัฐบาลไม่ลาออกหรือไม่มีคำตอบที่ชัดเจนภายใน3 วัน ราษฎรจะกลับมาอีกครั้ง แล้วทีนี้ข้อเรียกร้องของเราจะไปไกลยิ่งกว่ารัฐบาล
ใช่ไม่รู้จัก
พี่น้องคะ
น้องไม้สู้
พี่ไม่ค่อยเล่นพี่เล่นแต่
พี่น้อง วันนี้จุดประสงค์ของเราในการที่เราต้องการจะเดินมาทำเนียบรัฐบาลสำเร็จผลแล้ว เหนือไปกว่านั้นพี่น้องเหนือไปกว่านั้น เราได้ยื่นหนังสือ ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก และวันนี้
ที่พูดอยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือน้องไม้นะครับ
ได้มีคนมารับหนังสือแทนประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วและเขาได้มีการรับปากเราว่าเขาจะส่งหนังสือลาออกนี้ให้ถึงมือประยุทธ์จันทร์โอชา
มันไม่ทันหรอกพี่ ดื้อจะตาย
ทั้งนี้ค่ะพี่น้องทั้งนี้
ได้
พี่น้องคะการต่อสู้ของเรา การต่อสู้ของเรามันยังไม่จบ หากประยุทธ์ยังไม่ออก เพราะฉะนั้นหมายความว่า หากภายใน3 วันหากภายใน3 วันประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ลาออกได้เจอกับราษฎรอีกแน่นอน วันนี้ประชาชนทุกคนรวมทั้งสื่อมวลชนรวมทั้งพี่ๆตำรวจรวมทั้งเลขาธิการนายกได้มาเป็นสักขีพยานว่าณวันนี้ราษฎรไม่ต้องการประยุทธ์จันทร์โอชาและต้องการให้ประยุทธ์ลาออก
ประยุทธ์ออกไป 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 ออกไป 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 ออก